การใช้ยา <coughs> การใช้ยาครับการใช้ยาของเรานะครับนะปกติเราจะมีอะไรบ้างครับในการทำดอก เอาปกติโดยไม่ต้องอิงผลิตภัณฑ์ของธรณีสยามเลยนะครับ นะครับอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอบอกว่าต้องใช้ธรณีสยามเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรจะอ่าไม่เข้าใจนึกภาพไม่ออกเนาะเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะมาอิงตามหลักสากลเป็นหลัก อันดับแรกที่เราจะต้องใช้นะครับนะในการทำ ทำดอก นะครับสิ่งแรกก็คือหนึ่งครับมีอะไรบ้างอะโทนิกบวก ธาตุรอง บวกจุลธาตุและบวกด้วยอะมิโนถูกต้องไหมครับ อันนี้คือหลักสากลนะ เมื่อเข้าสู่ช่วงดอกเริ่มไหลนะครับดอกเริ่มมาแล้วเราจะใช้อะโทนิกบวกอะมิโนบวกจุลธาตุ และบวกด้วยฮอร์โมน นะครับ ถูกต้องไหมครับ และพอเริ่มที่หางแย้ไหม เราจะมีอะมิโน นะครับอะมิโนบวกจุลธาตุบวกฮอร์โมน ถูกต้องไหมครับ เมื่อเป็นลูกเมื่อเริ่มเป็นลูกเราจะใช้อะไรครับ ปุ๋ย <coughs> ปุ๋ยเกล็ด นะครับหรือพูดง่ายคือธาตุหลัก บวก ธาตุรองบวกจุลธาตุบวกอะมิโนและบวกฮอร์โมน ไล่ไปจนกว่าตัดลูก นี่คือหลักสากล นะครับทีเนี้ยเราจะมามองเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เราจะจัดให้เกษตรกร ผลิตภัณฑ์ที่ผมจะจัดให้เกษตรกรมีดังนี้ครับจดไว้ให้ดีนะ หนึ่งครับช่วงการสะสมอาหารก่อนลมหนาวมานะครับเตรียมตัวไปด้วยก่อนเราจะใช้ จุลธาตุ ธาตุรอง บวกอะมิโน นะครับนั่นคือตัวนี้ นะครับก็คือจะใช้สูตรสามสูตรสี่บวกด้วย ตัวบำรุงดอกนะครับอันนี้ฉีดใบนะแต่ถ้าเป็นเกษตรกรอยากจะฉีดใต้กิ่งล่ะครับถ้าฉีดใต้กิ่งใช้ตัวนี้เดี่ยวๆได้เลยนะครับอะมิโนตัวนี้ฉีดใต้กิ่งเดี่ยวๆได้เลยนะครับเนาะอะมิโนอ่าบำรุงดอกนะครับฉีดใต้กิ่งได้เลยนะครับต่อมาพี่น้องเกษตรกร นะฮะพอเข้าสู่ช่วงเป็นดอก เชื้อรามาพี่น้องเกษตรกรเอาผงวิจัยช่วยได้มาพี่น้องเกษตรกรนะโอ้โหพี่น้องเกษตรกรครับ <laughs> นะอ่าพี่น้องเกษตรกรผมจะช่วยได้ครับผสม บำรุงดอกครับ นะครับในช่วงเป็นดอกนะ ฉีดผ่าดอกไปเลยพี่น้องเกษตรกรเพราะอะมิโนตัวนี้สามารถฉีดดอกได้โดยตรงโดยที่ไม่เกิดผลกระทบนะครับสามารถผสมกับผงวิจัยช่วยได้และนะครับอะมิโนบำรุงดอกผสมรวมกันแล้วฉีดพ่นผ่าดอกได้เลยนะครับกันท็อปเข้าดอกนะครับนะต่อมาพี่น้องเกษตรกรเมื่อนะครับนะเข้าสู่ช่วงหางแย้ นะครับ เมื่อเข้าสู่ช่วงหางแย้แล้วนะครับให้ใช้สูตรสามสูตรสี่นะครับและตัวนี้ได้เลยนะครับบำรุงดอกอะมิโนบำรุงดอกฉีดพ่น ทางใบเนี่ยครับพี่น้องเกษตรกร นะฮะเห็นไหมครับพี่น้องเกษตรกร ไล่เรียงกันดูพี่น้องเกษตรกรที่ผมพูดมาเรื่องของตัวหลักตัวยากับนะครับผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้ให้เห็นไหมครับว่าถ้าจะสังเกตได้ว่า เราไม่ต้องไปใช้อะไรอย่างที่ผมพูดมาเลยนะหนึ่งอะโทนิกเอ่ยธาตุรองธาตุเสริมจุลธาตุนะครับและฮอร์โมนท่านใช้ถึงห้าตัวนะครับนะในการฉีดหนึ่งครั้งแต่ถ้าหากว่าท่านใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเกษตรกรท่านใช้เพียงแค่สามอย่าง คือสูตรสามสูตรสี่และอะมิโน เห็นไหมครับ พี่น้องเกษตรกรครับท่านประหยัดได้มากนะ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับการทำดอกทุเรียนในปีนี้ผมหาวิธีมาให้พี่น้องเกษตรกรแล้วตามคำเรียกร้องพี่น้องเกษตรกรนะใช้ง่ายนะครับใช้ดีแล้วก็เห็นผลเร็วพี่น้องเกษตรกรนะ